เว็บไซต์อะไรเอ่ย ไม่เคยหยุดพัฒนาหนึ่งในนั้นคือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Baamboozle dot com นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEAChdent Share นะครับ วันนี้ครับจะพาไปรู้จักกับหนึ่งเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Baamboozle dot com จะเป็นเกมอะไรและเล่นได้สนุกสนานมากแค่ไหน เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEAChdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้และนำเกมใหม่ๆ ไปใช้ในห้องเรียนกันครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกสำหรับเว็บไซต์ Baamboozle dot com นะครับ แต่เป็น episode ที่ แปด หรือตอนที่ แปด แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือถ้าใครได้แวะเวียนผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้ยินข้อความนี้เนี่ยอยากจะให้สมัครสมาชิกกันทันทีนะครับ อาจจะดูคลิปนี้จบแล้วสมัครก็ได้ หรือหยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวแล้วสมัครสมาชิกกันทันทีนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย Baamboozle dot com เนี่ยยังคงสมัครฟรีนะครับ สมัครกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ไว้สร้างเกมเปิดแผ่นป้ายสุดสนุกที่ต้องใช้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยดวงเล็กน้อย แต่บอกว่าสนุกมากๆ อันนี้คือคำยืนยันจากคุณครูนะครับ ที่เคยใช้ทั่วประเทศไทยเลย และตอนนี้เนี่ยยังมีเกมใหม่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครสมาชิกกันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างนะครับ การนำไปใช้เทคนิคไอเดียต่างๆ รวมถึงการพาไปเล่นในหลายๆโหมดที่เปิดให้เล่นเป็นช่วงเวลานะครับ ที่สามารถเล่นฟรีๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาที่ Youtube ของ TEAChdent Share นะครับ แล้วมาที่ Playlist ที่ชื่อว่า Baamboozle เกมเปิดแผ่นป้ายสร้างความสุขในการเรียนนะครับ ซึ่งมีคลิปเดิมทั้งหมด เจ็ด ตอน แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่ แปด แล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เว็บไซต์ Baamboozle กันครับ อย่าลืมสมัครกันนะ
A few moments later.
หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าหลังจากที่เราเข้าระบบมาแล้วเนี่ย ก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นมานะครับ My Library Game Blog News แล้วก็ Class Pin นะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปที่ My Library นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของ My Game ซึ่งตอนนี้ผมมีเกมที่ได้สร้างเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด ห้า อันนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมที่มาในด่านใหม่ หรือว่าเป็นเกม Hangman เนี่ยเราต้องกดไปตรงไหนนะครับ เราก็จะกดไปที่เกมใดสักเกมหนึ่งของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านก็จะต้องทำการสร้างเกมก่อนสักหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งอาจจะมีวิธีการเข้าแบบอื่นอีก แต่ว่าผมจะขออนุญาตไม่พาไปเรียนรู้กันแล้วกัน แต่ว่าจะเข้าผ่านการเล่นเกมของตัวเองนะครับ ในที่นี้ผมจะลองกดเข้าไปในเรื่องของอวัยวะของร่างกายนะครับ ป หนึ่ง กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะเปิดหน้าตาของเกมมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถามว่ามาถึงตรงนี้แล้วเราไปตรงไหนต่อนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม Play สีแดงตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับก็จะเห็นว่า Baamboozle เนี่ยมีหลากหลายเกมหรือว่าหลายรูปแบบให้เล่นมากๆนะครับ แต่ที่เล่นได้ฟรีเนี่ยมีอยู่ สอง อันก็คือ Baamboozle แบบคลาสสิกหรือว่าแบบ Original ที่เขียนว่า Play for free ตรงนี้ แล้วเขียนตรงนี้ว่า Baamboozle นะครับ กับเกมใหม่ที่เขียนว่า Hangman นะครับ เขียนว่า for อ่ะเขียนว่า free for unlimited time นะครับ อันนี้เล่นสนุกสนุก ซึ่งจะเป็นเล่นขั้นนำนะครับ หรือว่าเล่นแก้เบื่อเล่นคั่นเวลาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของอันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น bowling นะครับ ไม่ว่าจะเป็น snake and ladder ไม่ว่าจะเป็น World Cup Soccer เนี่ย ตรงนี้นะครับ และอันอื่นๆเนี่ยที่มีรูปแม่กุญแจแล้วเขียนว่า Baamboozle Plus เนี่ย อันนี้จะเล่นได้ก็จะต้องมีการสมัครสมาชิกแบบที่เป็นเป็นการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน แต่ก็เห็นเหมือนกันว่ามีคุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่รู้จักกันในเพจ Facebook ของ TeachDent Share เนี่ยก็ได้สมัครนะครับ ในแบบที่เป็นการจ่ายเงินเพิ่มเติม ยังไงใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ฟีเจอร์ได้เล่นเกมสนุกๆในรูปแบบอื่นๆ เยอะมากมายเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่สะดวกนะครับที่จะจ่ายหรือไม่สบายใจที่จะจ่ายเนี่ยก็ลองสมัครสมาชิกแล้วก็เล่นในโหมดฟรีตรงนี้ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะกดไปที่เกม Hangman นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากที่กดเกม Hangman แล้วนะครับ ระบบก็จะ loading เล็กน้อย เดี๋ยวหลังจากที่ loading เสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อ loading แล้วนะครับ เราก็จะมาเจอในหน้าของการตั้งค่านะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดทีมได้ หรือว่าเพิ่มทีมตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าสูงสุดจะได้ แปด ทีมด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งชื่อทีมได้ด้วย แล้วก็อาจจะมีการให้คะแนนของทีมไว้ก่อนก็ได้ อันนี้เป็นนกลไกที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นทีมที่จัดกลุ่มกันได้ก่อน ทีมที่เรียบร้อย ทีมที่มีความสามัคคีกันนะครับ ทีมที่เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม แล้วแต่ว่าคุณครูจะไป กำหนดกลไกหรือว่าเงื่อนไขของการให้คะแนนเพิ่มเติมในก่อนที่จะเล่นเกม แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการให้คะแนนเพิ่มเติมทุกทีมก็จะเป็นศูนย์คะแนนแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ละทีมก็จะมีแรนดอมในเรื่องของสีด้วย อันนี้ผมลองใส่เป็น ที ดี เอส นะครับ โอเค หลังจากเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วเราจะให้เล่นทั้งหมดกี่รอบนะครับ ซึ่งค่าตั้งต้นจะเป็น ห้า รอบด้วยกัน สามารถกำหนดสูงสุดได้ สิบ รอบ แต่ว่าในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น ห้า เท่าเดิมก็แล้วกันนะครับ พลังชีวิตนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง ห้า ในที่นี้ผมจะลองกำหนดสัก สี่ ชีวิตก็แล้วกัน อันนี้เป็น option เพิ่มเติมนะครับ จะให้เป็น full screen เลยไหม ตอนที่เริ่มเล่นเกม มีการกำหนดเวลาหรือเปล่านะครับ มีการเปิดเพลงไว้ไหมนะครับ มีการสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กหรือไม่ ตรงนี้ก็ ลองมาศึกษาเพิ่มเติมดูกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่กดอะไรเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกดลองเล่นเกมเกมนี้พร้อมๆกันครับ ไปกัน สตาร์ทเลย
Two thousand years later.
มาครับ เดี๋ยวเรามากด สตาร์ท พร้อมๆกันเลย อ่า นี่นะครับ พอมาแล้วเนี่ยมันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับว่าฉันต้องขอแสดงความเสียใจกับ คุณครูหลายๆประเทศเล็กน้อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Hangman เนี่ยสนับสนุนนะครับ เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่านะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเกม Hangman ที่อยู่ในเว็บไซต์ Baamboozle เนี่ยเล่นได้ในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าในอนาคตก็อาจจะมีพัฒนาภาษาอื่นๆเพิ่มเติม แต่ก็นะครับ ตอนนี้เราก็ลองในแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนก็ได้ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆวิชานะครับ น่าจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ อยู่ในเนื้อหาวิชานั้นๆ แล้วเราสามารถที่จะสอน หรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในเรื่องนั้นๆเนี่ยผ่านเกมเกมนี้ แล้วจะทำให้การจำคำศัพท์เนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขาสนุกด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วย ยังไงก็ลองปรับประยุกต์ใช้นะครับ ส่วนในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีภาษาไทยนะครับ หวังไว้แบบนั้นนะครับ โอเค พอเรากดโอเคแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือใส่คำเข้าไป ผมจะลองเริ่มต้นจากง่ายๆนะครับ เป็น ซี เอ ที นะ อืม ตัว T ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมลองกดโชว์ดู พอใส่เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter สีเขียวตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ได้ไหมลองกดดูนะ อ่า ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะ เริ่มต้นนะครับ มี ขีดข้างบนนี้นะครับ คล้ายๆเกม Hangman ทั่วไป แต่ว่าตัวการ์ตูนที่เป็น Hangman เนี่ยจะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีแถบตรงนี้ ตอนแรกผมคิดว่าแต่เป็นความเร็วนะ แต่พอปรับดูนะครับ มันเป็นความยากง่ายนะ มันเป็นความยากง่าย ให้ทุกท่านสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดเราลากตัวจุดเนี้ยมาที่ตัวเต่านี้นะครับ มันจะมีพยัญชนะภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z เลย แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กระต่ายเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เหมือนว่ามันจะง่ายขึ้นแล้วเกมจะจบเร็วขึ้น มันก็เลยกลายเป็นรูปกระต่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ายิ่งลากมาสุดด้านซ้ายมือใกล้กระต่ายหรือชิดกระต่ายเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเหลือนะครับพยัญชนะที่ขึ้นมาให้เราเลือกเนี่ยเพียงแค่สี่อันนะครับจากข้างบนนี้มีสามอันอันนี้เป็นสี่อันมันก็จะง่ายขึ้นละนะครับเพราะฉะนั้นด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น แถบของความยากง่ายนะโอเคผมจะลองลากมาที่เต่าก่อนนะครับตอนนี้สังเกตดูว่าทีมที่ศูนย์อ่ะทีมที่ ที ดี เอส เนี่ยนะครับได้เล่นนะผมจะลองตอบผิดนะครับ อ่าถ้าตอบผิดมันก็จะมีระเบิดเข้าไปเหมือนแบบตัดแขนตัดขาไประเบิดที่แขนขานะครับแล้วก็จะขยับไปทีมต่อไปสมมุติว่าผมลองกด C อ่าตรงนี้นะครับทีมนี้ตอบถูกก็จะมีมงกุฎขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งคะแนนตรงนี้ถ้าทีมตอบผิดทีมไหนตอบผิดเนี่ยมันจะนะครับระบบเนี่ยมันจะพาเราไปยังทีมต่อไปแต่ถ้าเกิดทีมไหนตอบถูกนะครับจะได้ตอบต่อไปนะอย่างเช่นผมจะลองตอบถูกอีกครั้ง อ่านี่นะครับก็คะแนนจะเพิ่มขึ้นในลักษณะแบบนี้ถ้าตอบผิดก็จะไปต่อไปนะครับนี่นะครับไปทีมต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดทีมนี้ตอบถูกล่ะนะครับสมมุติว่าทีมที่สองได้มาสองคะแนนและทีมนี้ตอบถูกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะมีคะแนนบอกด้วยว่าถ้าตอบถูกในตัวนี้นะครับหรือว่าตัวที่หายไปตัวนี้เนี่ยจะได้กี่คะแนนนะซึ่งตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่าหนึ่งคะแนนนะครับลองกดดูนะ โอเคนะครับปึ๊บนี่นะครับ อ่าโอเคทีมสามนะครับเป็นทีมที่ตอบถูกนะ อ่าต่อไปลองกดดูสักสี่พยางค์ดูนะครับผมจะลองใส่คำว่า เอ่อ case นะครับ C A S E C A S E นะครับปึ๊บแล้วก็ enter
Two thousand years later.
ทุกท่านครับตอนที่เราตั้งค่าเนี่ยเราลืมสังเกตไปอย่างหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมก็มาสังเกตทีหลังนะว่าตอนที่เราเล่นแต่ละรอบเนี่ยมันอิงคะแนนที่จะได้เนี่ยตามรอบที่เราเล่นนะครับหมายถึงยังไงครับเช่นรอบที่หนึ่งเนี่ย แต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งละหนึ่งคะแนนนะครับตำแหน่งละหนึ่งคะแนนรอบที่สองก็จะได้ตำแหน่งละสองคะแนนอย่างเช่นมารอบนี้เนี่ยรอบที่ห้านะครับจะเห็นว่าได้ตำแหน่งละห้าคะแนนอย่างเช่นผมจะลองตอบให้ถูกนะครับมาลองทายกันดูไหมว่าคืออะไรนะครับ นี่เลยเนี่ยครับได้ห้าคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนที่คุณครูนำไปเล่นกับนักเรียนเนี่ยก็อาจจะกำหนดนะครับความยากง่ายของคำศัพท์ให้อิงตามรอบที่เล่นเช่นนะครับรอบที่หนึ่งก็อาจจะมีจำนวน พยัญชนะนะครับน้อยหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะง่ายหน่อยรอบที่สอง สาม สี่ไปจนถึงห้าก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆตามความยากง่ายของรอบนะครับหนึ่งง่ายหน่อยสองง่ายขึ้นมาอ่ายากขึ้นมานิดนึงสามก็ อาจจะยากกลางๆสี่ก็ยากมากนะครับห้าก็ถ้าเกิดมีห้ารอบก็ห้าก็อาจจะเป็นรอบที่ยากที่สุดในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคมาเราลองตอบให้ครบหมดซิว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าให้ทายว่านะครับขึ้นต้นด้วยตัว A ตัวที่สองคือตัว H ตัวที่สามคือตัว A ต่อไปคือตัวอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับจริงๆมันมีเวลาจับด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งค่าให้มีเวลานะ ตอนที่คุณครูนำไปเล่นกับนักเรียนก็อาจจะตั้งค่าให้เปิดเวลาขึ้นมาก็ได้นะครับ แทนแทนนั่นก็คือคำว่าแชร์นั่นเองนะครับเย้นะครับกด next เลยโอ้นี่นะครับ แล้วก็จะนับคะแนนรวมทั้งห้ารอบนะครับทีมไหนที่มีคะแนนสูงสุดทีมนั้นก็จะเป็น The Winner นะครับโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ช่วยสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับชั้นเรียนของคุณครูทุกท่านได้อาจจะเล่นขั้นนำเล่นแก้เบื่อเล่นคั่นเวลาก็ได้นะครับฝากส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับคุณครูที่รู้จักกันด้วยและฝากส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนของคุณครูทุกท่านด้วยนะครับและที่สำคัญฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับและท่านใดยังไม่ได้สมัครสมาชิกแนะนำให้สมัครตอนนี้เลยครับ